สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ต้นพันธุ์นี้ซื้อมาจากที่สวนตะก้านจังหวัดนนทบุรี เป็นพันธุ์ทุเรียนกบชายน้ำ พันธุ์พื้นเมืองที่ดีและมีคุณภาพและแพงที่สุดของทั่วโลกนะคะ ก็คือที่สวนตะก้านจังหวัดนนทบุรีค่ะ เราเป็นคนชอบทานทุเรียนก็เลยคิดว่าทุเรียนแพงมาก ลองปลูกทุเรียนทานเองดีกว่าไหม เพราะเดี๋ยวนี้ภาคอีสานเขาก็ยังปลูกกันได้เลยของเรา เอ่อ บ้านเราอยู่กึ่งอยู่ระหว่างกรุงเทพกับนนทบุรีพอดีเลยค่ะ ของเราเป็นเขต เขตนนทบุรี เริ่มต้นของนนทบุรีพอดีเลย ติดกับสายใต้ใหม่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำนะคะ เราจะปลูกใส่ จะเรียกว่าเข่งหรือตะกร้า เราทำเป็น เป็นตะกร้า เขาเรียกว่าอะไรอะ เข่งมันเล็กไปอะค่ะ ก็เลยคิดเอาเอง โดยใช้ท่อ พี วี ซี มาทำเป็น นะคะ ใช้ท่อ พี วี ซี มาทำ <laughs> มาทำเป็น เป็นเข่งก็ไม่ใช่ตะกร้าเนาะ และใช้ลวด ก็คือใช้ผ้าตะข่ายมาเย็บจนรอบสี่ด้านเลยค่ะ เพื่อให้มีขนาดที่ใหญ่ บ้านเราเป็นบ้านจัดสรรนะคะ มีพื้นที่อยู่ตรงด้านหน้านู้นแค่นิดเดียว เราก็เลยคิดว่าบาง บาง บางที่เขาปลูกลงเข่งได้ เราจะลองปลูกลงเข่งหรือว่าตะกร้าใหญ่อันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ใส่กระถางใบเล็กไว้ตรงกลาง เพื่อเป็นตัวดันต้นทุเรียนไว้ไม่ให้ร่วงลงไปอยู่ข้างล่าง ไม่ให้ยุบเวลาดินยุบนะคะ แล้วเราก็ได้ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่ามะพร้าวสับรองข้างล่าง แล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมดินนะคะ ดินนี่ก็จะมีดิน ดินจากดินธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะ เป็นดินที่ปลูกต้นไม้หนึ่งส่วน แล้วก็เป็นดินก้ามปูหนึ่งส่วน แล้วก็จะเป็นหิน เป็นหินครึ่งส่วนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีมะพร้าวสับ เราจะผสมทีละนิดแล้วก็ใส่ลงไปในนั้น ให้จนเกือบเต็มแล้วก็จะถึงจะใส่ ถึงจะนำต้นลงไปปลูกนะคะ ลองมาดูกันนะคะ เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่เราจะผสมดินนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนะคะ มาดูกันนะคะตอนนี้เราได้ผสมลงไปบ้างแล้ว เราก็จะเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นหินค่ะ เราใส่ส่วนผสมของอื่นไปแล้ว ก็จะใส่หิน อันนี้ การที่เราใส่หินเนี่ย มีนักวิชาการท่านหนึ่งบอกว่าการปลูกทุเรียน ควรจะนำหิน จะเป็น เป็นหินที่ใช้ทำก่อสร้างนะคะ เขาบอกว่าถ้าใส่หินก่อสร้างลงไปด้วย จะทำให้ ดิน เขาเรียกว่ามันจะแทนปูนขาว หรือว่าตัว ช่วยกำจัดเชื้อราได้อะค่ะ หรือไตรโคโดมา อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้น เพราะนั้นเราก็เลย จะลองทำอย่างที่นักวิชาการท่านนี้ว่าแล้วเขาก็ปลูกต้นทุเรียนเอง แล้วทุเรียนก็ได้ผลไวด้วยนะคะ โตเร็วด้วยค่ะ คืออันนี้เป็นวิธีการที่ปลูกในเข่ง จะใส่ผสมมากน้อยก็ได้นะคะ เขามีสัดส่วน เขามีสัดส่วนอยู่ว่า เอ่อ ถ้าหนึ่งเข่ง หนึ่งเข่งประมาณเข่งตรงนู้น คือครึ่งหนึ่งของฉลอมอันเนี้ย ตะกร้าอันเนี้ย จะใส่ ใส่หินอยู่ที่ประมาณ ใส่หินอยู่ที่ประมาณสิบห้าโล แล้วก็ ใส่ดินก้ามปู ประมาณสี่ส่วน นะคะ แล้วก็ ใส่ กาบมะพร้าวสับ อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งถึงสองส่วน อันเนี้ย เราก็ ผสมให้มันเข้ากันนะนะคะ อันนี้เราก็ เราจะผสมทีละน้อยๆเพราะ นะคะ เราจะผสมสองครั้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ นะคะ ถ้ายกไหวก็ยกนะคะ แต่พอดียกไม่ไหว เราจะทำอย่างนี้ค่ะ เราจะผสมดินอย่างนี้ แล้วก็ตักใส่ลงในนี้จนเกือบเต็มนะคะ นะคะ นะคะพอเราก็เสร็จแล้วเราก็ นี่นะคะ เป็นดินที่เรา ผสมเราจะผสมที ทีละน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ จะมี มีดิน ดินเอ่อปลูก ปลูกต้นไม้ล้วนๆหนึ่งส่วน มีดินก้ามปูสีดำๆเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งส่วน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับเล็ก หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ หิน หิน เอ่อสามส่วนสี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะหินใส่นิดหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะผสมนี้เรื่อยๆ แล้วก็ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย ตักใส่จน จนกว่า จนกว่าจะเต็มนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะใส่จนกว่าจะเต็มนะคะ เราจะผสมเนี่ยคงใช้เวลาอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้ดินเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เราจะ ลองปลูกดูว่าเขาสามารถจะเจริญเติบโตในนี้และ ให้ผลผลิต กับเราได้ไหม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมดิน ใส่จนเต็ม เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ มาดูตอนปลูกกันที่เมื่อตอนที่ ดินเต็มแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ เห็นไหมคะ กกชายน้ำค่ะ พันธุ์ทุเรียน นะคะ พันธุ์ทุเรียนของ พื้นเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วเราก็จะทำการผสมอีก จนกว่า จะใส่เต็ม ตะกร้าเต็มเข่ง จะเรียกว่าตะกร้าหรือเข่งดี เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ว่าจะเรียกว่าอะไรดี เพราะเราคิดว่าเราจะเลี้ยงเขาจนโตจะได้ผลผลิตเดิม นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนจะปลูกเราจะมาชมกันใหม่อีกทีนะคะ